สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ หรืออาจจะกำลังเจออยู่ก็ได้นะคะ คือเรื่องการรับมือกับเพื่อนร่วมงานที่อาจจะแบบดีลยากๆนะคะ ไปจนถึงบรรยากาศในที่ทำงานที่มัน toxic ซึ่งมันส่งผลต่อใจเราแล้วก็เรื่องงานเราด้วย แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็หลากหลายเลยค่ะ ทั้งเว็บเรื่องงาน จิตวิทยา พัฒนาตัวเอง สุขภาพ ข่าวธุรกิจ เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาวิธีที่มันใช้ได้จริงมาเป็นแนวทางกันค่ะ
ครับ คือการเข้าใจก่อนว่าปัญหามันคืออะไร ลักษณะเป็นยังไง ผลกระทบแค่ไหนเนี่ยเอ่อผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยครับ ก่อนจะไปดูวิธีรับมือกัน
งั้นเริ่มตรงทำความเข้าใจปัญหาเลยนะคะ อย่างคำว่าคนดีลยากเนี่ย มันมีหลายแบบเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ อาจจะเป็นคนมองโลกแง่ลบมาก ๆ ตลอดเวลา หรือคนที่แบบลังเลไม่กล้าตัดสินใจสักที ก็ทำให้ทำงานด้วยลำบากได้
อืม แล้วถ้าเป็น Toxic Workplace ล่ะคะ มันคือยังไงกันแน่
ก็คือสภาพแวดล้อมการทำงานที่มันเต็มไปด้วยความเครียดนะครับ อาจจะมีความขัดแย้งสูง ขาดความเคารพกัน หรือว่าเอ่อปัญหาจากตัวผู้นำเองก็มีส่วนมาก
อืม มีสัญญาณอะไรเตือนบ้างไหมคะว่า ที่ทำงานเรากำลังเข้าข่าย toxic หรือเปล่า
มีครับ มีหลายอย่างเลย อย่างเช่นเอ่อคนลาออกบ่อยผิดปกติอันเนี้ยชัดเจน
อ๋อ ค่ะ
หรือการสื่อสารในองค์กรมันติดขัด ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ คนไม่ค่อยคุยกัน ไม่ไว้ใจกัน
อืมอืม
หรือวัฒนธรรมองค์กรบางอย่าง เช่น คาดหวังว่าต้องทำงานล่วงเวลาตลอด อันนี้ก็ใช่ หรือแบบไม่มีพื้นที่ให้เรียนรู้จากความผิดพลาดเลยทำผิดทีคือเรื่องใหญ่ อันนี้ก็เป็นสัญญาณได้ครับ
ฟังดูแย่เลยนะคะ แล้วผลกระทบมันเป็นยังไงบ้างคะ นอกจากความรู้สึกแย่
ผลกระทบมันชัดเจนมากครับ ตั้งแต่เรื่องแรงจูงใจในการทำงานที่มันลดลงแน่ ๆ ไปจนถึงความเครียดสะสม ภาวะที่เรียกว่า burnout หรือหมดไฟนะครับ
ๆ ค่ะ ได้ยินบ่อยเลยค่ะ burnout
ครับ ซึ่ง burnout นี่มันไม่ใช่แค่เหนื่อยงานนะ แต่มันเป็นความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ รู้สึกแปลกแยกกับงานกับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไร้ความสามารถ
โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วมันอาจจะลามไปเป็นปัญหาสุขภาพจิตที่รุนแรงขึ้นได้ อย่างซึมเศร้า หรือบางทีมีความคิดอยากทำร้ายตัวเองก็มีนะครับ มีข้อมูลอย่างสสส หรือบางแหล่งข่าวธุรกิจ ก็ชี้ว่าวัยทำงานบ้านเราเครียดกันเยอะมาก สถิติคนโทรไปสายด่วนสุขภาพจิต เพราะเครียดเรื่องงานเนี่ยเออไม่น้อยเลยครับ น่ากังวลทีเดียว
พอเห็นภาพผลกระทบแล้วเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ทีนี้มันมีไหมคะว่าเพื่อนร่วมงานแบบไหนที่มักจะสร้างบรรยากาศ toxic
อ่า มีการจัดประเภทไว้อยู่ครับ ที่เจอบ่อยๆ ก็อย่างสาย gossip ชอบนินทา ปล่อยข่าวลือ
อันนี้คลาสสิกเลยค่ะ
ใช่ครับ หรือสายขโมยผลงาน เอาไอเดียคนอื่นไปเป็นของตัวเอง
อือหือ อันนี้น่าปวดหัว
สายขี้บ่น คือบ่นทุกเรื่องมองโลกในแง่ลบตลอดเวลา อยู่ใกล้ๆแล้วพลังงานหมด
ค่ะค่ะ นึกภาพออก
สายอวดเก่ง คิดว่าตัวเองรู้ดีที่สุดไม่ฟังใคร สายโยนงาน เลี่ยงความรับผิดชอบตลอด
พอรู้ประเภทแบบนี้แล้วอาจจะช่วยให้เราตั้งรับได้ง่ายขึ้นไหมคะ
ก็อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งครับ พอจะรู้แนวทางว่าคนประเภทนี้เราควรจะรับมือยังไง แต่หลักๆ เลยการรับมือเนี่ยหัวใจสำคัญคือการจัดการที่ตัวเองก่อนเลยครับ
จัดการตัวเองยังไงคะ
อย่างแรกคือตั้งสติให้ได้ก่อนครับ เวลาเจอปัญหาหรือพฤติกรรมแย่ๆ พยายามหายใจลึกๆ ควบคุมอารมณ์ตัวเอง อย่าเพิ่งตอบโต้ด้วยอารมณ์
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็พยายามแยกแยะ คือแยกเรื่องงาน ปัญหาหรือพฤติกรรมแย่ๆนั้น ออกจากตัวบุคคลให้ได้ก่อน มันอาจจะยากแต่ต้องพยายามครับ และที่สำคัญคือโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้ เช่น การกระทำคำพูด หรือความคิดของเราเอง แทนที่จะไปจมอยู่กับสิ่งที่เออเราเปลี่ยนเขาไม่ได้
เข้าใจค่ะ คือเริ่มที่ใจเราก่อน แล้วเรื่องการสื่อสารล่ะคะ ต้องทำยังไง
การสื่อสารก็สำคัญมากครับ ต้องชัดเจน ตรงไปตรงมา แต่ยังต้องสุภาพนะ ไม่ใช่โวยวาย
ค่ะ
แล้วก็ต้องกล้าที่จะปฏิเสธบ้างครับ อย่างนุ่มนวล ถ้าเจอการโยนงาน หรือคำขอที่ไม่สมเหตุสมผล
การปฏิเสธนี่ก็ยากเหมือนกันนะคะ กลัวเขาจะมองไม่ดี
ใช่ครับ แต่จำเป็น แล้วก็อีกเรื่องคือการตั้งขอบเขต หรือ boundaries ที่ชัดเจน ว่าพฤติกรรมแบบไหนที่เราโอเค แบบไหนคือเราไม่โอเคจริง ๆ ยอมรับไม่ได้
อ๋อ ต้องมีเส้นแบ่ง
ครับ แล้วก็มีคำแนะนำหนึ่งที่น่าสนใจ คือถ้าเจอปัญหาพฤติกรรมซ้ำๆ อาจจะลองบันทึกไว้เป็นหลักฐาน วันเวลา เหตุการณ์ พฤติกรรม คือเผื่อไว้ในกรณีที่มันบานปลายหรือต้องรายงานผู้ใหญ่ครับ
การบันทึกนี่สำหรับกรณีอย่างขโมยผลงานน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มีหลักฐานมันคุยง่ายกว่า แล้วก็มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เชิงจิตวิทยาด้วยนะ
ยังไงคะ
เช่น ถ้าต้องคุยเรื่องที่มันอาจจะตึงเครียด ลองเปลี่ยนบรรยากาศชวนไปเดินคุย อาจจะช่วยลดความอึดอัดลงได้
อ๋อ เดินไปคุยไป
ครับ หรือลองทำความรู้จักเพื่อนร่วมงานในมุมอื่น ๆ บ้าง นอกเหนือจากเรื่องงาน บางทีพอรู้จักกันมากขึ้น อาจจะลดอคติหรือกำแพงลงได้บ้าง
น่าสนใจค่ะ แล้วอย่างพวกสายกอสซิปล่ะคะ มีวิธีรับมือยังไงดี
อันเนี้ยคำแนะนำส่วนใหญ่จะคล้าย ๆ กันครับ คือพยายามเลี่ยงอย่าเข้าไปร่วมวงสนทนา ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ก็เอ่อพยายามเปลี่ยนเรื่องคุย ชวนคุยเรื่องงานแทนไปเลย
ไม่ต่อความยาวสาวความยืดว่างั้นเถอะค่ะ
ประมาณนั้นครับ แล้วสุดท้ายเลยที่สำคัญไม่แพ้เรื่องไหนคือการกลับมาดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเอง
ครับ หาวิธีคลายเครียดที่เหมาะกับเรา ออกกำลังกายทำงานอดิเรก คุยกับเพื่อนที่ไว้ใจพักผ่อนให้เพียงพอ เรื่องพื้นฐานแต่สำคัญมาก
ค่ะ
แล้วก็พยายามหาแนวร่วม หาเพื่อนร่วมงานที่คิดบวก หรือคนที่พอจะเข้าใจสถานการณ์เราได้ คอยเป็นกำลังใจให้กัน
อืม การมีเพื่อนดีๆในที่ทำงานนี่ช่วยได้เยอะจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แต่ถ้าทั้งหมดที่ว่ามาลองแล้วมันยังหนักเกินไป รับมือคนเดียวไม่ไหวจริง ๆ ก็ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะต้องแจ้งเรื่องให้หัวหน้าหรือ เอช อาร์ ทราบนะครับ อันนี้ก็สำคัญ
แสดงว่าปัญหานี้จริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของพนักงานแต่ละคนอย่างเดียว แต่ระดับองค์กรก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ถูกต้องเลยครับ จริง ๆ แล้วปัญหานี้มันสะท้อนวัฒนธรรมองค์กรโดยตรงเลย ผู้นำนี่มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการสร้างบรรยากาศที่ดี การสนับสนุนทีม การส่งเสริมทัศนคติเชิงบวก ความไว้ใจกัน
แล้วฝ่ายบุคคลหรือ เอช อาร์ ล่ะคะ มีบทบาทอะไรบ้าง
เอช อาร์ ก็มีบทบาทสำคัญครับ ตั้งแต่การประเมินสถานการณ์ รับฟังความคิดเห็นพนักงานจริง ๆ จัง ๆ ออกแบบนโยบายที่มันส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดี อาจจะมีการจัดอบรมเรื่องพวกนี้ หรือสร้างช่องทางที่ปลอดภัยให้พนักงานร้องเรียน หรือขอความช่วยเหลือได้ โดยไม่ต้องกลัวผลกระทบตามมา
ค่ะ งั้นสรุปแล้ว การรับมือกับความ toxic ในที่ทำงานนี่ มันต้องเริ่มตั้งแต่เข้าใจปัญหา รู้จักรูปแบบพฤติกรรม แล้วก็ใช้กลยุทธ์หลายอย่างเลย ทั้งจัดการใจตัวเอง สื่อสารให้เป็น ตั้งขอบเขตให้ชัด ควบคู่ไปกับการดูแลตัวเอง แล้วก็หาแนวร่วมสนับสนุนด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ ครบเลย แล้วมันก็มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับว่า เออ นอกเหนือจากเราแต่ละคน จะต้องหาวิธีรับมือเฉพาะหน้า หรือเอาตัวรอดกันไปแล้วเนี่ย อะไรคือการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ในระดับโครงสร้างหรือวัฒนธรรมองค์กร ที่จะช่วยป้องกันหรืออาจจะถึงขั้นรื้อถอนสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษแบบนี้ได้ตั้งแต่ต้นทาง เพื่อให้ที่ทำงานมันกลายเป็นพื้นที่ที่ส่งเสริมสุขภาพที่ดีจริง ๆสำหรับทุกคนได้ อันนี้น่าคิดต่อครับ